ที่เที่ยวเยอะแยะแต่วันนี้จะเน้นตรงนี้เพราะว่ามันจะเหมาะ มันจะเหมาะกับช่วงเทศกาลช่วงอะไรอันแรกก็คืองานวันมรดกโลกห้วยขาแข้งและของดีอำเภอบ้านไร่ นะครับ สำหรับห้วยขาแข้งนั้นหรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง นะครับก็เป็นมรดกโลกแห่งแรกนะของเรามีมรดกโลกประมาณสองแห่ง นะครับ แห่งแรกในในในเป็นธรรมชาตินะฮะส่วนในเรื่องของเป็นวัตถุนั้นก็มารวมแล้วประมาณห้าแห่งด้วยกัน มรดกโลกนั้น โดยยูเนสโก นะครับ ก็คือองค์การศึกษา ทางวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ได้ ประกาศให้ ห้วยขาแข้งเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งและทุ่งใหญ่นเรศวร นะครับซึ่งมีอาณาเขตครอบคลุมอยู่ประมาณสองจังหวัดสามจังหวัด ก็จะมีที่อุทัยธานีที่กาญจนบุรีแล้วก็ที่อุ้มผางจังหวัดตาก ของอุทัยธานีก็ครอบคลุมอยู่สามอำเภอด้วยกัน ก็คืออำเภอบ้านไร่ตรงนี้นะครับอำเภอลานสักแล้วก็อำเภอห้วยคด มันประกาศเมื่อวันที่เก้าธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ครับ ก็คือเกือบสี่สิบปีมาแล้ว นะครับพอประกาศปั้งวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ คณะรัฐมนตรีก็เลยมีมติว่า ให้ยกเอาวันนี้แหละ เป็นวันมรดกโลกห้วยขาแข้ง นะครับ ก็เลยวันจริงๆก็คือวันที่เก้าธันวา สาเหตุที่เราจัดงานก็เพราะว่าเราจะรำลึกและกระตุ้นนะฮะให้คนในพื้นที่และก็คนทั่วไปซึ่งรู้จัก ห้วยขาแข้ง ได้มีจิตสำนึกในการที่อนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทรัพยากรต่างๆนะครับเราต้องมีการกระตุ้นมีการกิจกรรมแล้วในกิจกรรมต่างๆจึงเป็นกิจกรรมที่สร้างความสำนึกเป็นกิจกรรมที่ให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการไม่ว่าจะเป็นการบันเทิงดนตรีก็ออกแนวอนุรักษ์ออกแนวให้ความสำนึกทั้งหมด นะครับ วันที่ทำกิจกรรมหรือมีงานตรงนี้ก็วันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าธันวาคม นะครับซึ่งตอนนี้กำลังจัดอยู่ แล้วก็ผนวกกับของดีอำเภอบ้านไร่ก็จัดอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอบ้านไร่อยู่ แต่วันที่จะเปิดจริงๆคือวันมรดกโลกห้วยขาแข้งคือเก้าธันวาคมคือวันสุดท้าย นะครับซึ่งของเราก็จะมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธาน ในวันเปิดอันนี้คือ งานหนึ่ง อีกงานหนึ่งนะครับก็คือ เทศกาลแก่นมะกรูดณตรงนี้เลยอำเภอบ้านไร่ ที่แถลงข่าวอยู่นี้ท่านจงจะเห็นบรรยากาศ ทั้งหลายแล้วนะครับงานนี้เป็นเทศกาลเลย เทศกาลนี้หมายถึงเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ จนกว่า จะไม่มีคนเที่ยว จนกว่าดอกไม้จะเหี่ยวไป แต่ก่อนที่จะเหี่ยวเนี่ยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็พยายาม ที่จะฟื้นฟูอยู่ตลอดเวลานะฮะก็คาดว่าน่าจะเริ่มตรงนี้จะเหี่ยวจริงๆก็น่าจะสิ้นเดือนมกราหรือจะพยายามเสริมถ้าคนเยอะๆก็พยายามเสริมอยู่ นะครับสำหรับแก่นมะกรูดจริงๆแล้วเราพัฒนาพื้นที่ตรงนี้เพื่อประโยชน์หลายอย่างผมจะไม่ใช้เวลาตรงนี้ให้มาก เอาเป็นว่าเริ่มมาประมาณเจ็ดปีที่แล้วฮะ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่มีดอกไม้สวยๆมีอากาศมีเพราะคนเริ่มเที่ยวเยอะ นะครับตั้งแต่ปีห้าเก้า จนถึงปัจจุบันและคาดว่าจะพัฒนาผมถามคนที่ทำ ตั้งแต่ปีที่แล้วบอกปีนี้ก็สวยขึ้น นะครับแล้วเมื่อกี้ก่อนที่จะแถลงข่าวก็มีการประชุมซักซ้อมอีกทีหนึ่งในเรื่องของมาตรการต่างๆนะครับที่ท่านที่จะมาตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นการรักษาความสงบเรียบร้อยเพราะมีการกางเต็นท์ นะครับไม่ว่าจะอำนวยความสะดวกเรื่องต่างๆช่วงนี้โควิดอีก นะครับจะต้องมีมาตรการที่ป้องกันพวกเราด้วย นะครับหรือในเรื่องของ Wi-Fi ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตที่หลายท่านพอขึ้นมาที่สูงแล้วเอ๊ะมีปัญหาไหมมันจะมีสัญญาณไหมเราก็ติดตั้งนะครับประสานกับทุกหน่วยมานี่เป็นเหล่านี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นในความพร้อมตรงนี้แค่เป็นส่วนหนึ่ง นะครับหลังจากนี้ไปก็จะมีความพร้อมในเทศกาลแก่นมะกรูดอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับผมขออนุญาต ในช่วงต้นแค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ
ค่ะต้องขอ